คือบางทีเราเห็นแล้วเราก็แบบเหมือนมันวนลูปอะ <chuckles> สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในการใช้อำนาจยุคของคุณทักษิณมาวันนี้เราก็เห็นการใช้อำนาจในลักษณะเดียวกัน ซึ่งการใช้อำนาจลักษณะนี้ก็ทำลายตัวเองไหมคะอาจารย์ว่า
คือมันก็ใช่ไงมันเหมือนเมื่อคนมันเหมือนคนเขาบอกกันนะว่าเมื่อบุญมาทุกคนไพร่ฟ้าหน้าใส
อืม
เมื่อหาลงทุกคนเดือดร้อนบ้านเมืองวิปริตแปรปรวนถูกทำลายคุณทักษิณถ้าทำตัวเป็นคนบุญมันก็จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเขาเกิดหน้าใสจิตใจดีงามถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเหมือนโรคหาลงเนี่ยลงที่ไหนเนี่ยคนก็ตายกันที่นั่นน่ะวิบัติที่นั่นน่ะถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะคุณทักษิณกระตุ้นให้มันเกิดอะไรเกิดการเกิดความไร้ธรรมไง
อืม
ผมถึงได้บอกไงว่าถ้าไม่มีทหารหาญไม่มีจอมพาราเนี่ยท้ายที่สุดไม่มีธรรมอำไพเนี่ยสิ่งที่คุณทักษิณก่ออยู่ตลอดเวลาคือทำให้ธรรมอำไพมันหายไปไง
อืม
เมืองนั้นก็บรรลัยแน่นอนเลยครับ
ถ้า ถ้าถามว่าตอนนี้คุณทักษิณเนี่ยทำเนี่ยคือบุญหรือห่าคะ
ผมว่าคุณทักษิณเนี่ยถ้าคือแบบฝรั่งเขาว่าเนี่ยคือโรคหาลงอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
เออคุณทักษิณเป็นเพลกเป็นโรคหาลงอะลงที่ไหนก็เกิดการติดต่อเกิดการล้มตายเกิดการวิบัติเสียหายที่นั่นอ่ะ
อืม
ทั้งทั้งที่เป็นคนที่มีโอกาสทำบุญได้มากมายนะมีเงินมีทองก็ตั้งเยอะตั้งแยะบุญกุศลก็ไม่หัดไปทำให้เยอะบ้านเมืองเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากให้วัฒนาสถาพรก็หยุดก็ถอยก็เลิกการทำลายล้างสิ
อืม
แล้วเมื่อคุณทักษิณกลับมาเนี่ยเอาล่ะได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษลดโทษเนี่ยทำไมไม่ทำสนองพระเดชพระคุณอ่ะทำไมไม่ทำให้เป็นที่ประจักษ์ไปอยู่ชั้นสิบสี่ลอยหน้าลอยตาแล้วมีโฆษกออกมาแถลงบอกว่าโอ้โหเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยจะตายจะเป็นวันพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วล่ะสุดท้ายทำไงแข็งแรงเดินตีกอล์ฟก็ได้วิ่งก็ได้ว่ายน้ำก็ได้แล้วบอกว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะได้สูดอากาศบริสุทธิ์คุณสมจิตถ้าอย่างนั้นพวกเราสูดอากาศบริสุทธิ์มาตลอดเราไม่กลายเป็นไอ้ไอ้ฮอกไอ้ตัวเขียวๆแข็งแรงแบบ
อืม <laughs>
ถูกไหมเพราะเราสูดอากาศบริสุทธิ์ตลอดอ่ะ
ค่ะ
มันบ้าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไอ้การเนี้ยไอ้กระทบกระบวนการยุติธรรมมันเป็นแบบเนี้ยถูกไหมครับคือเขาก่อปัญหาให้กับบ้านเมืองอย่างต่อเนื่องคุณสมจิตลองดูสิครับแต่ละเรื่องที่ทำแต่ละสิ่งที่พูดมันไม่ใช่แต่เพียงแค่ว่าทำให้มันเกิดวอร์ดขึ้นในบ้านเมืองนะ
อืม อืม
มันลุกลามไปกระทบถึงพระราชอำนาจและทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดคุณทักษิณพูดเรื่องคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืม
และท้ายที่สุดก็ขอพระราชทานอภัยโทษมันไม่ใช่ส่งสัญญาณหรือว่าถ้าฉันขอท่านต้องได้อะ
อืม
คุณส่งสัญญาณถึงใคร
อืม
ถูกไหมไอ้นี่มันไม่จาบจ้วงล่วงเกินยังไงอะ
อืม
ไอ้นี่ผมว่าไปไกลยิ่งกว่าสีส้มทั้งหมดนะ
อืม
ยิ่งกว่าบรรดาคนที่ทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทั้งสิ้นทั้งปวงนะ
อืม
แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะ
อืม
ไม่ย่อหย่อนไม่ผ่อนคลายไม่ลดทอนลงเลยมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวันนะ
อืม
อย่างนี้มันจะอยู่กันยังไงครับ
อืม